ง
ไป
เออ
มานั่งฟังล่ำเฮา
เออนั่งฟังล
ฟังล่ำนางฟังล่
มันชื่อว่าจะไหนก่อนลูกสาวอีหานั่น
ชื่อว่าปุ๋ยค่ะ
อุ้ย
ำปุ๋ย
ปุ๋ยยังล่ะ
เอาผู้ใดสิเป็นพระเอกสัน
เอา
นี่เด้พระเอกก็ได้ช่างม่องขามแท้
เอก
เห็นว่าบ่มีเสียงก็ให้เป็นน้ำแน่พระเอกนั่น
กะย้อนเป็นพระเอกนี่ละเสียงจังแหบเป็นบ่
ใส่อารมณ์โพดเมื่อคืน
อันลำมาสามเดือน โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย
พ่อมึงเป็นโรคขี้หนูตายติ
โอ๊ยไปสิโซก
โอ้
เฝ้าไห้หลายกูไห้นั่น
โอ้ย เจ้าจะให้ต่อยาย คนเดียวบางหนาเจ้าว่าจะรู้เขา พร้อมนั่งหมู
ไห้เฮ็ดหยังนี่ก็ได้
เหลือโตนมัน
ที่ว่ามันให้น้ำไม่ไงเข็มอ่ะ
มันไผไปเข็ม
ไม่ใช่เข็ม
เนี่ยเรา
เหยียบข้อมึงนี่
ว่ามัน ว่ามันคือทอดไม่ไงเข็มที่สุด
นอกมุกแม่มึงหยัง
ว่าได้ให้นะไม่ใช่เข็มดอกไม่ได้เข็มว่าได้เป็นหยัง
วัดดีมองมา
โอ้โซ
โศกว่า
ถ้าไทยตอมหอมหิน
โอ้ยตัวเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยทำไมกวน
ป้าโทษ
หลวงพี่บอยินดี จนบ่ขอพบหน้าจะเว้าต่อพนางนอลาย เลียแต่ทางหนองมัง หัวลากอมาตา หลวงพี่โก เต็มเย็น
เอออยู่ซื่อๆกูเป็นพระตะเหิงนอกบ้านเนี่ย
บ่เยแต่สาสำนัง มา ก็ขับ ฉันมาเสียเสียใจเพราะปันตกต้นไม้ ลึกคำ หลวงพี่ได้ปะน้ำดาลิลาวดี
โอ้หลวงพี่บ่ได้ด่าหรอกลีลาวดีโอ้ยโอ้ย
นางบอกเคยทำผิดอย่าคิดหนีเลยเด้อ ไฟน้ำตาถึงตื่น ให้ฟังเสียงน้องเว่าพี่ เทวตาคุณดีอายจากก้าวน้อง ให้ฟังน้องว่าก่อน หลวงพี่เอ
พระเอกสิล่ำได้บาดเนี่ย
พระเอกพระเอก
พระเอกว่ะ
ฟังแต่เสียงนางไห้ โศกาแสนแสบพอว่าได้พบหน้าผมนี่ผู้ประสงค์ ผมตกลงแน่แล้ว บ่ขอจวบพันพบ สื่อลีลาวดีแสนที่ผมเจ็บใจขาดทำไมมาแล้ว
ป้า
ตกลงปรงใจมันขันเอาทุกอย่างนางมาตัดขาดมังทางทิมริมเลย ผมนี่เข็ดหลาบแล้วในด้านส่วนความลากหลักที่เฮาเคยพิงพาดใจยังว่างใด มันมีนอนจอใส่ทางนั้น จนว่ากูมาคำควรนี่ละต้นบ่มีทางนกอีลาเพราะใจอาเกียดไหล บ่หวังภายบ่หวังเยี่ยมก่อนละเก่ามันติดเล่าบ่ขอพันพบเป็นจังไดสิขอเว้น
โอ้ยเจ็บจัง
บ่หวังเห็นบ่หวังงอบ่หวังงอไปทางเก่าสิบ่ขอปากเว้า นำน้องอีกตัวไปเด้อน้อง โอ้เด้ นี่
โอ้โห
มาท้อ
วันนี้เราบัดเสียงอีสานที่พอได้จ้างพระเอกอ่ะ
เป็นยังไง
นางเอกเอาพระเอกเอาผู้เดียวกันเลย
กันนั้นแล้วนะมันจังว่าเปลืองรายจ่าย
คือสิประหยัดเถอะเนาะแม่นกน้อยคือสิถือไก่เถอะเนาะวันนี้เนาะ
กันยังว่าอะไรเราสมใจผู้เพิ่นขี่ขี้หันแหละ
นั่นได้เหรอ
นั่น
หากินผีปอบมาแม่นขี่หมูขี่หมาตัวเนี่ย
เอ้ยก็ขี่คนคักๆน่ะเนี่ย
นั่น
เอา
โอ้มันก็แกงแต่ละเหยาย
โอ้ยมันเก่งได้แม่มันเถอะเนี่ย
ผู้บาผู้ข้าล่อ
แกงไหนแม่มัน
โอ้ย
บุยบุยบุย
อยู่โรงเรียน
แม่มันมาแข่งสารพัดตะกี้ก็ได้ที่หาหันดิ
มันได้ที่หลายกว่าหมูจื้อได้อยู่ปีนั้น
แข่งสารพัดในที่หา
อืม
เออ
มันเรียนอยู่ตัวนี่แม่
เอาการเรียนอยู่หันลาแต่มันบ่ค่อยไปเรียนเนี่ยหนังสือแนวอื่น
ไปยัง
มันมีแต่ไปร่ำมันบ่ค่อยไปเรียน
จะ